การแปลงไฟล์ Word เป็นไฟล์ PDF ขั้นแรกเปิดไฟล์ Word ขึ้นมา หลังจากนั้นไปที่เมนูไฟล์ เลือก Save as Adobe PDF เลือกพื้นที่ที่จะเซฟ กด Save ก็จะได้ไฟล์ PDF ได้ไฟล์ Word ที่เป็นไฟล์ PDF ขึ้นมา หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีลัด ผมจะลบไฟล์นี้ทิ้งก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกขวาที่ไฟล์ Word ที่เราจะทำการแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็เลือก Convert to Adobe PDF แล้วก็เลือกพื้นที่ที่จะเซฟลง ก็จะได้เป็นไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ